มันเห็นไหมวะ <laughs> ไฟไม่กระพริบ <laughs> สวัสดีครับ YouTube
นี่เป็นสนามกีฬาใช่เหรอ ไม่ใช่ครับ
เออ อันนี้ เขากำลังเต้นกันอยู่เลย อันนี้กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย
สองทุ่มสิบเจ็ด
สองทุ่มสี่สิบแล้ว
ได้วะ
เออ เซเว่นเชียงรายมันไม่เหมือนเซเว่นแพร่นะเว้ย
ก็มันอยู่ที่เชียงราย
<laughs> ไม่เหมือนที่เชียงราย หมาหมาเชียงรายกับหมาแพร่มันไม่เหมือนกันนะเว้ย
มาแค่ถูกกว่า
หมาแพร่ถูกกว่าไอ้เลย เอาอะไรมาพูดนี่ <laughs> ฮู้ เหี้ยแม่งทำเหมือนบล็อกเกอร์เลย เดินไปก็ไม่รู้จะคุยอะไร มีข่าวอัปเดต เมื่อกี้กูไปเซเว่นผิดทาง จริงๆมันต้องอีกซอยหนึ่ง แต่ดันไปอีกซอยหนึ่ง ต้องย้อนกลับมาใหม่ ก็เดินเกือบเกือบ โลครึ่ง นี่ไปซื้อนี่มา ช็อกโกแลต ขนมปังกับโฟมล้างหน้า จริงๆเอาโฟมล้างหน้ามาทาช็อกโกแลต เอ้ยมาทาขนมปังกิน เนาะมึงคิด เอ้ยมึงคิดว่ายังไงวะ
มึงคิดยังไงกับการเอาช็อกโกแลตมา ทากับโฟมล้างหน้าแล้วก็ป้ายหน้ามึง
เออ น่าจะเป็นอะไรที่สนุกสุดยอดเลยเนาะ
อร่อยนั่นแหละ
โอ้โห โอ้โหด้านซ้ายนี่มืดมาก
อันนั้นใช่หอพักเราใช่ไหม
อ่า เออ นั่นแหละไอ้ฟ้าฟ้า ในกล้อง
ใกล้เองวะทำไมเดินกลับมันใกล้เองวะ
ในกล้องเห็นไหมวะ เนี่ยไอ้ที่เป็นป้ายขาวๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนั้นอ่ะ มันคือ มันคือซอย มันคือซอยต้นที่โรงแรมเรา
ต้องเป็นอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
เนี่ย เนี่ย นี่คือชั้นสุดท้าย ชั้นสามเลย ที่สัส เนี่ยชั้นสาม โอ้โห ข้างนอกนี่มันมืดจริงๆนะ ไม่รู้ในกล้อง ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า แต่มันมืดอ่ะ <laughs> มันก็ค่อนข้างมืด เอาเข้าห้องตัวเองไม่ได้ จริงๆมาสามคนนะไอ้มาสามคน อีกคนก็อยู่ในห้องแล้ว
ก็แค่อยากเข้าไง
เอาไอ้ที่ถอดไอ้ที่ถอดรองเท้าเฮ้ย มึงถอดรองเท้าไว้ตรงนี้เลยเหรอ
กูก็ลืมไป
อันนี้กูสร้างภาพไปรอ เดี๋ยวบอก
เออ พอตเตอร์
เดี๋ยวกูเข้ามาปุ๊บกูปิดปั๊บแล้วกูเปิดเกมเล่นแม่ง
พอตเตอร์ไอ้จีพากูไปลงอ่าง
ไอเชฟแม่งพากูไปอีกด้านหนึ่ง
ไปโคตรนานเลย
ไอ้เหี้ย
ไอเชฟแม่งพากูอีกด้านหนึ่ง
กูรอจะลากงอกแล้วเนี่ยแม่ง
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะมันมันจะต้องมันจะต้องออกไปทางด้านซ้ายเว้ยแต่กูไปทางด้านขวา เพราะว่าเอ๊ะกูเดินมาตั้งนานเซเว่นอยู่ไหนวะ
โคตร แล้วมึงไม่เปิดอันนั้นไปด้วยวะ
โอ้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 
นี่นั่นปะที่มันโหนสองมือ
มันมันคล้ายๆเหมือนคล้ายๆเหมือนเฮลิคอปเตอร์อะแต่มันเป็นเครื่องร่อนอะสามารถคนนั่งนั่งนั่งได้สองคนแล้วก็เหมือนบินขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป
Aggressive aggressive
เออ
อเกตอเกตกันอเกตกัน
รถมาสองคันครับรถมาสองคันครับ
ไฟกันแล้วไฟกันแล้ว
โอ้ยอย่างนั้น มาทางไหนวะ
ดีเพื่อนๆนี่
ทำไมไม่มีสิ่งนี้แค่เดียว
ไม่มันคือฟอย
สปริงแยกเหรอวะ
สปริงเกอร์เหรอ
เนี่ยสปริงตัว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 
แล้วอันนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อบริจาค
เห็นไหมนี่
สวัสดี YouTube และผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
ไอ้เหี้ย วันนี้เราจะมาทดสอบ
เอาล่ะ เราประสบการณ์การแข่งหน่อย
แพ้ยับไม่ต้องห่วงไม่ต้องเมา
มึงนี่แหละไอ้เหี้ย
ประสบการณ์
เชฟมึงไม่เอาไอ้น้ำไอ้ของมึงยัดตู้เย็นวะ
กูจะกิน ทำมันนี่ มันเป็นน้ำ
ใบเตย
อันนี้มันเป็นน้ำ The Best Forever ใบเตย น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดี เพื่อนมึงเป็นบ้าเลย
เออ ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเคาะประตูจากข้างในแล้วก็ <laughs> มีใครอยู่ไหมครับ <laughs> เอาพ่อมึงมึงบ้าเปล่า
เตอร์เตอร์
เฮ้ย
มึงมึงอ่านโค้ดจนมึงเป็นเอ๋อหรือเปล่าวะเนี่ย
แหม อยู่อยู่ข้างนอกหกชั่วโมงอ่ะนี่สภาพดูดิ ตาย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 
แม่ง
ถ้ากลัวหมอนไม่ได้คุยเอาไปนอน แต่ดีนะตอนเช้ากลับมาทำงานกู
มานี่
นอนตาก
เอาละ
แต่คนไม่แต่คนไม่นอนจริง
เราประสบการณ์
เอาเอา
นอนนอนแบบนอนจริงเลยเว้ย
ไอ้ตี้ไอ้ตี้
เออ
ไอ้ตี้มึงทำโปสการ์ดคุยสุดเลยนะ
กูทำเสร็จแล้วกูก็มานอน
เออ
นอนเหมือนกัน
เหี้ย อย่างนี้จะเล่นเกม
แม่เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
เออพอตเตอร์ สายชาร์จอยู่ไหน
คิดว่ามันเท่มากเหรอวะฮะ
เฮ้
กด key board เนี่ย
พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหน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 
ได้สาย กูใช้อยู่
พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหนพัตเตอร์พัตเตอร์พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหน
นั่นแหละมึงใช้นั่นไป
พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหนพัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหน พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหน
เหมือน
ไอ้จิ๋วดีดเฮียเลย
พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหน
เป็นเฮียอะไรเจ๊
พัตเตอร์สายชาร์จอยู่ไหนแล้ว
กูว่า
โหดไหม
กูว่าเราย้ายห้องดีกว่า water กูว่าเราย้ายห้องแล้วก็
คนคนนี้เคยเป็นบ้า
เพราะว่า โอ้มันอย่างเงี้ยโอ้มันอย่างเงี้ยโอ้มันอย่างเงี้ย
เฮ้ย
report แม่งนะนี่
โอเคน้ำใบเตยผสมวุ้นมะพร้าวถ้าใครยังไม่เคยลองกินก็
สปอนเซอร์เข้า
จงรู้ไว้ซะ
เนี่ยหัวหัวกูโล่งแล้วพัตเตอร์กูไม่ต้องนั่งคิดเก็บแบบ
เนี่ย เนี่ย แอร์ไม่เย็นอ่ะ มึงปิดแต่มุ้งลวดเนี่ย
มันมีคนบ้าสามคนเลย
เนี่ย โอ้โหสิบปีมันคงจะเย็นอ่ะ
ไม่ก็เขาให้ระบายไงตอนมันร้อนๆอ่ะ
เออมันจะระบงระบายอะไร
แล้วเขาก็เปิดให้มันระบาย
บ้าเปล่า บ้าเปล่า
เหมือนกับว่า
โอเคก็ โอ้มืดนิดนึงนะ เราฟังบรรยากาศแล้วกันนะก็ จริงๆอ่ะ แข่งแข่งทฤษฎีอ่ะเมื่อวาน อ่าแล้วก็แข่งปฏิบัติวันนี้ นะครับก็เป็นอะไรที่ ยากลำบากนะครับจริงๆมันมาจากสิบวิทยาลัยเนาะ อ่าสิบวิทยาลัยมาแล้วก็มา แข่งขันกันนะแข่งขันเขียนโค้ดนี่แหละอ่าให้แบบ อ่าถ้าใครรู้จัก ไม่ไม่ต้องใครรู้จักหรอกผมก็เพิ่งรู้จักนี่แหละ board เอ็ม ไฟว์ Stack อ่ามันคือ board ที่เหมือน board Arduino แต่มันรวมทุกอย่างอ่ะมันมีพวกอุณหภูมิอ่ามีพวกเซ็นเซอร์มีพวกมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอ่า อะไรประมาณเนี้ยมีพวกไฟ rgb อย่างเงี้ยเออนะ ก็ นะเขียนโค้ดแล้วก็เขาจะมีโจทย์กำหนดมาให้ ไอสัตว์นี่ ไอเชียนี่ มึงว่าอาเหี้ยอะไรพวกเชียนี่ โอ้บรรยากาศมืดมาก อันนี้อยู่ใน โรงแรมอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ นะ เอเชียดิ แหมก็เป็นบรรยากาศที่มากับเพื่อนนะสามคน วันนี้มาสามคนนะ <sighs> ตอนกลางวันนี่เป็นอะไรที่โคตรร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมากๆเลย นะดูข้างล่าง แหมโอ้โหโคตรมืดอะ อย่างกับมาลาทาผีเลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ โอเคก็ เนี่ยมากับเพื่อนสามคนไอ้มาสามคน เอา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  เล่นเล่นพี่เล่แล้วพวกมึงอ่ะ เออเออเอาเอา ไอพวกเชียร์นี่
อะไร
มึงไม่ต้องมาอะไรเลย
ก็จะ Happy Birthday to you
เฮ้ยประเดี๋ยวพ่อเลย แม่กูกำลังเล่าประสบการณ์ชีวิตอยู่เลย
ชีวิตอยากมีอะไรให้เรา
แม่ กินน้ำดีกว่า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ฟังครับไม่ให้ฟัง YouTube แม่ง YouTube แม่งเซนซิทีฟเรื่องลิขสิทธิ์เหลือเกิน นะ
ได้
เออ
mouse กูช้าไปเลย
มึงกัด
เนี่ยถามว่าอยากให้อยากให้ลองแคสเกมนอกสถานที่เนี่ยดูดูดูสภาพนอกสถานที่เดี๋ยวจะแคสยังไง
โคตรลกเลย
เออจะแคสยังไงดู
ดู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  นี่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 
ดู
อันนี้ถุงดำนะครับ
<laughs> อย่าอย่า
อันนี้ถุงดำจริง
ของกู อ่าจริงๆมี เนี่ย แหมถ้าหากว่าเป็นถุงขยะนี่แม่บ้านนี่คงเอาไปทิ้งแล้วมั้งเนี่ย
กูจะฟ้องแม่มึง
no no อันนี้มี มีน้องเนสโกะกับ ฮันจิโร่ เอามารีวิวเด้ แหมจุกไปหลายบาทเหมือนกันนะ
ก็นี่นะครับมาเรเดอร์ดีเคที่เราชอบดูกัน
บาทเลยดีเคทพ่อ
อ๋อนี่
อ่าโอเคนี่ก็ อ่าเป็นฐานอย่างนี้ เนี่ยตัวสองร้อยห้าสิบสองตัวนี้ก็ห้าร้อยแล้ว <laughs> ว่างๆกูจะทำเครื่องเสียงให้มึง แล้วก็แล้วก็เอาสักแล้วก็เอาสัก แสนวัตต์ไปเลยไหมเปิดทีก็ให้จังหวัดหนึ่งจังหวัดให้หายไปเลยเว้ย แม่เอ โอเคไปเราประสบการณ์ต่อดีกว่า ปล่อยให้พวกนี้มันอยู่ต่อไป ดูดู นี่ เอาเอาเดี๋ยวนะปิด ปิด แน่ โอ้ย อ่ะดู <laughs> ดูมันดูมัน เออ มาเที่ยวกับเพื่อนสามคน สองคนนี่แหละ ไอ้พวกเคียนี่ดูดู เดี๋ยวแม่งเหลี่ยมใส่กูอยู่แล้ว อืม แล้วนั่นอะไรวะนั่นน่ะ ดูดิ โอ้มีการ มีการเหมือนล่าท้าผีโอ้โหกล้องไม่โฟกัส แม่ เฉาก๊วยจากกังลาว
วันนี้เช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
เฉาก๊วยจากกังลาวพ่อ
เราเดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
สนใจจะซื้อชากังราว
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
ไอ้เทียนี่
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว
เฉาก๊วย วันๆก็เฉาก๊วยอย่างเดียว เนี่ยมันมันมันเป็นมีมจน นะ มันเป็นมีมจนต้องมาซื้ออะ ไม่รู้มันดังได้ยังไงนะงงเหมือนกัน คนไทยนี่ก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะ จริงๆนะอันนี้ผมต้องยอมรับเพราะว่า มันจุดประกายแบบเล็กๆอ่ะคล้ายๆมันแบบ เหมือนมีมที่ถูกลืมไปแล้วอ่ะมันคือกองฟางแห้งๆเว้ยกับคนที่มีความคิดหนึ่งคนอ่ะ มันคือมันคือประกายไฟหรือเศษไฟนี่แหละ เวลาพอ พอไฟอ่ะมันโดนกองฟางแห้งๆปุ๊บปุ๊บอ่ามันก็กลายเป็นไฟที่ยิ่งใหญ่ เออเนาะ มันก็กลายเป็นมีมได้จนถึงทุกวันนี้เนาะ จริงๆถ้าหากว่าใครทำแบบ ตัดต่อดีๆนะเอออันนั้นอ่ะ งามสวยงามมาก แหมอยู่เชียงรายมาประมาณ สี่วันละนะก็ เออสาวเชียงรายนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าเนื่องด้วยโควิดหรือเปล่านะแต่ว่า พวกถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเชียงรายอ่ะเป็นเมืองที่เจริญนะแต่มันแต่มันรู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบเวลาตอนเราเดินสวนกันอ่ะ มันเดินสวนกันง่ายมาก เข้าใจไหมเวลาแบบถ้าอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยถนนคนเดินอ่า หรืออย่างพวกเซ็นทรัลหรืออย่างพวกบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยเวลาพอเดินสวนกันอ่ะมันจะบิดเบียดกันนิดนึงอ่ะเออมันจะอึดอัดนะแต่ว่าอันนี้คือแบบไม่รู้ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดหรือเปล่าก็คือแบบเวลาตอนเดินคือแบบคือคือแบบเดินแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆเหมือนแบบพวกสายน้ำอ่ะ แบบมัน flow มันแบบมันลื่นเลยอ่ะเออเดินไปไหนมาไหนก็ลื่นไปหมดเลยนะ โอเคเรามาดูไอ้พวกนั้นกันดีกว่า อันนี้อันนี้ข้างบนนี่เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ โอ้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เปิดเปิด flash ดีกว่า เออเนี่ยเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ แหม่ เอ เอาดูเล่นโซนกัน นั่นก็ไปอะไรวะ นั่นนั่นนั่นไปอ่านคาถาเลย โอ้โหมีการยกซดเครื่องดื่มมันเกิดขึ้นแล้วครับจุดณจุดนี้ อ่า อันนั้นก็ฟังเพลงไอ้นี่ก็ยืนอ่านอะไรสักอย่าง เอ่อดูสิเตียงเรานี่ช่างสะอาดมากเลยนะแต่ว่า แต่ว่าพวกมึงอะทำกันรกเหลือเกินแม่บ้านก็เลยมึงจะมึงจะฆ่าหัวมึงจนนั่นนะ เออมึงจะเอาหัวมาถูพื้นนะทำห้องกูรกจังเลยนะ เออจริงๆที่มันสะอาดเนี่ย แม่บ้านแม่งมาทำนะ อืมดูดู ไอเชียนี่ <laughs> ไอเชียนี่ จริงๆตอนมาต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะเล่าเป็นเดี่ยวไมโครโฟนไปเนาะแต่ว่า อ่า อ่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่เดี่ยวแต่ว่าเราจะถ่ายแบบบรรยากาศหรือว่าถ่ายแบบเป็นคลิปเอาซะมากกว่านะ ก็มันก็เป็นอีกแบบนึงไหมเออ ถ่ายถ่ายแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นภาพแบบชัดกว่าการเล่าเนาะ อันนี้ก็จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย <laughs> นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับแล้วก็ขอจบด้วยบรรยากาศสวยๆ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
จริงๆนะ โอเคแล้วก็ขอจบด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับที่ผมไปถ่ายรูปมา
สวัสดีครับอยู่กับเฉาก๊วยชากังลาวอากาศร้อน
อีชักกลาวเฮียเลย
<laughs>
โอเคไปละสวัสดีจ้า